รวม ห้า ฟีเจอร์ใหม่ Facebook Messenger เพิ่มลูกเล่นอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ หลังจากที่ Facebook Messenger มีการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆ เพื่อการใช้งานที่สะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น พร้อมกับเพิ่มลูกเล่นต่างๆเข้ามา วันนี้เราก็ได้รวม ห้า ฟีเจอร์ที่น่าสนใจมาฝากค่ะ อย่างแรกตอนนี้เราสามารถส่งรูปภาพแบบ HD ได้แล้ว ในที่สุด Meta ก็มองเห็นปัญหาของการส่งรูปในแชทสักทีนะคะ เพราะเวลาส่งรูปใน Messenger เนี่ย ภาพมันจะดูไม่ค่อยชัด ดูเบลอๆค่ะ หลายคนก็เจอปัญหานี้กันอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็จะเลี่ยงไปส่งรูปใน ไลน์ คราวนี้เราก็สามารถกดส่งรูปแบบ HD ได้แล้วค่ะ อย่างที่สองที่อัปเดตเข้ามาก็คือการแก้ไขข้อความที่ส่งค่ะ โดยการแตะค้างข้อความที่ต้องการแก้ไข สามารถแก้ไขข้อความกี่ครั้งก็ได้ค่ะ ภายในระยะเวลา สามสิบ นาทีหลังจากที่กดส่งข้อความนั้นนะคะ หากเกินจาก สามสิบ นาทีเนี่ยจะไม่สามารถแก้ไขข้อความนั้นได้แล้วค่ะ นอกจากนี้การแตะค้างที่ข้อความยังมีฟังก์ชันอื่นๆให้ใช้งานได้ด้วย เช่น การปักหมุดข้อความ การดันแชท ซึ่งสามารถทำได้ทั้งแชทของเราและของเพื่อนค่ะ รวมถึงฟังก์ชันการแปล ที่สามารถแปลข้อความแชทของเพื่อนได้ โดยการแปลเนี่ยจะยึดตามภาษาที่ตั้งค่าใช้งานในเครื่องค่ะ เช่น หากตั้งค่าเครื่องโดยใช้ภาษาไทย การกดแปลข้อความนั้นก็จะแปลออกมาเป็นภาษาไทยค่ะต่อมาอย่างที่สามนั่นก็คือฟีเจอร์มินิเกมค่ะ อันนี้ไม่รู้มีนานหรือยังนะคะ แต่ว่าเราเพิ่งรู้ค่ะ ก็เลยอยากจะมาแชร์เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะคะ โดยการเข้ามินิเกมนะคะ ก็คือการกดอีโมจิที่ใช้แสดงความรู้สึกด่วน เราสามารถเล่นเกมแล้วส่งคะแนนไปท้าทายเพื่อนกลับได้ โดยการเลือกที่ส่งคะแนนไปยังเพื่อน หรือเลือกดูเกมทั้งหมดเพื่อเล่นเกมอื่นๆก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครใช้อีโมจิเป็นรูปกดถูกใจอยู่จะไม่สามารถใช้ฟีเจอร์มินิเกมได้นะคะ ต้องไปเปลี่ยนอีโมจิก่อนค่ะต่อมาฟีเจอร์ที่สี่นั่นก็คือฟีเจอร์ View Once หรือดูได้ครั้งเดียว เป็นการป้องกันไม่ให้รูปภาพวิดีโอหรือเสียงที่เราส่งไปเนี่ยโดนแคปหรือถูกอัดวิดีโอหน้าจอค่ะ ก็คือเป็นการเพิ่มความปลอดภัยในการแชทนั่นเองค่ะ โดยก่อนจะส่งไฟล์เนี่ยให้กดที่แก้ไข แล้วแตะที่เครื่องหมายเลขหนึ่งจนขึ้นคำว่าโหมดดูได้ครั้งเดียว แล้วกดส่งได้เลยค่ะ โดยหากอีกฝ่ายกดดูแล้วเนี่ยก็จะไม่สามารถกดดูซ้ำได้อีกและสุดท้ายฟีเจอร์ที่ห้าก็คือฟีเจอร์ใหม่ในวิดีโอคอลค่ะ ฟีเจอร์นี้เนี่ยมาพร้อมกับการสร้างพื้นหลัง เอ ไอ การโทรแบบ HD การลดเสียงรบกวน และการฝากข้อความกรณีปลายสายไม่รับสายได้อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่า Facebook Messenger อัปเดตมาแบบจัดเต็ม แชทกันได้สนุกกว่าเดิมแน่นอนค่ะ หากไม่อยากพลาดทริคดีๆแบบนี้ก็สามารถติดตามรายการ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ผ่านทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Bugaboo.TV นะคะ